สังพันธ์ผูกเรียงร้อยให้ภาษาทางวิจัยให้ได้รักจากอุกาน้องบรรพากับแทนผัวแม่เอ๋ยบ่ามชื่อโบวานบ้าเอก็ชงดีมีเจนเตอง์ทุ่งศรีรุเจียนบงแม่ยกเบี้ยยานบ้าเอก็ชงีเก๋ม้าหาเลืาวบาริยันตีเจนท่าชู Good morning audience here. We are a representative of high school for the and 2. Today we have a show that is Flowers during to Mountain. We are ready to show? Let's see. 哎呀！